ก็เห็นว่าอายุเยอะแล้วร้องมันก็แบบ หิวน้ำ
ห่างกับแกสิบเอ็ดปีแค่
เอ้า นี่
รุ่นเดียวรุ่นเดียว
พี่โจนี่รุ่นครูก๊องเหรอครับ
เหยียดผิวแล้ว
ไม่ใช่เป็นห่วง
หนึ่งหนึ่งเหยียดผิวสองเธอเหยียดกับวัยวุฒิฉันอีก
ไม่ใช่ครับคือจริงๆอ่ะโกก๊อกก๊อกอยู่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อพาป้าป้ากินน้ำใครป้าเธอ มีเพลงเพลงหนึ่งอยากจะมอบให้นะครับ นี่เป็นเพลงที่ ทำไมมือเค็มจังอะลูก ไม่ใช่ไม่เล่นมีเพลงเพลงหนึ่งนะครับอยากจะมอบให้กับเจมส์เพราะว่าเห็นเขาเว่นมากแล้วเขาแบบ จะงองแงงงองแงงกับปีเก้าอะไรอย่างเงี้ย โยงเข้าเรื่องนี้ตลอดเลยเลยขออนุญาตมอบเพลงนี้กรี๊ดทำไม
มามา
ไม่เข้าใจยังไม่ได้พูดอะไรเลย เพลงนี้ครับ ขอดูเนื้อนิดหนึ่งนะเพราะว่านี่เป็นเซอร์ไพรส์
มีเนื้อด้วยอ่ะ
มีเนื้อด้วยเขาเตรียมมา
ครูก๊องครูก๊องครูก๊อง
เลิศ เออเออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไม่มีการเตรียมนะ บางเวลาอาจเกิดเป็นลมบางเวลาอาจใช้อารมณ์บางเวลาอาจเกิดเป็นเรื่องใหญ่ บางเวลาไม่อยากจูงมือบางเวลาอาจเริ่มชินชาและไม่รู้ว่าใครผิดตรงไหน อาจจะโกรธกันได้บ่อยๆคนที่ผิดมันนิดหน่อยเรายังมีกันอยู่จำได้ไหม ว่าตอนที่กันแทบเป็นแทบตาย ยังคงอยู่ข้างเจ ไม่มีรักไหนที่ดีทุกวัน เรื่องราวมากมาย หากความทดสอบเข้ามาลองใจ ว่าความรักของใคร มันจริง หากเราเรียนรู้วิชาอดทน หากเราผ่านพ้นย่อมได้ทุกสิ่ง หากเรามั่นใจ ว่ารักเราจริงทุกสิ่งมันก็มั่นคง หากเรามั่นใจ ว่ารักเจมจริง ให้จำไว้ต้นรักเจม
อะไรเหรอ
พูดอะไรผิดเหรอ
โทษนะฮะอันนี้คอนเสิร์ตเจมส์เดี่ยวนะครับ
ก็นั่นไงไม่เขามีสารฝากมา เขามีของฝากมา
ดูหน้าดูหน้าผมนะดูหน้าผม
อ๋อ นี่ อ่ะใส่เสื้อด้วยเลยชัดไหม ชัดค่ะวันนี้ก็ก็โทรบอกก็โทรคุยกัน เขาก็บอกว่าวันนี้เขาติดคอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัด
แล้วนะผมไม่ได้อยากรู้เลย
เหรอ ไม่จริงอ่ะอยากรู้จริงวะอยากรู้วะ รู้อยู่แล้วใช่ไหมรู้อยู่แล้วว่าพี่อยู่ไหน รู้อยู่แล้วเออครูเข้าใจครูเข้าใจดีไม่ก็เลยก็เลยเขาก็บอกว่าเออทำไมตอนคอนเสิร์ตต้นเจมไม่เห็นให้ดอกไม้เลย
ตายละ
อันนี้ของเจมของเจมต้นฝากครูก๊องมาด้วยแล้วกัน ลูกอ่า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  อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป มีความสุขอ่า
มีความสุขครับมีความสุข
แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของเจมส์และเห็นพัฒนาการของเจมส์ในทุกๆด้านนะครับตั้งแต่ การร้องนะครับการกรูของจังหวะ นะแล้วก็ในเรื่องของการแต่งตัว ซึ่งลั่นมาก
คือ
ลั่นทั้งบนและล่างเลย
ลั่นลั่นนี่คือความหมายมันคือบึ้กครับมีกล้าม
ไม่รู้ เจมส์ไปฟิตเนส
กองอยู่บ้าน
ไม่รู้เหรอใครตามอินสตาแกรมฉันเหรอ
โอ้ยทุกคนเนี่ยดูหมดเลย
มีเหรอ จริงอ่ะ
จริง
ไม่จริง
จริงไหมคะ
ถึงกับกระอักกันเลยทีเดียว
หลัง หลัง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 มาเนี่ยนะตลอดเลยติดเลทตลอดหลังๆมาเนี่ย
อะไร ไม่เลทนะทำทำเบลอแล้ว
อ๋อ
ทำเบลอแล้วอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากขอบคุณมากมีเพลงสนุกอีกหนึ่งเพลงน่าเซอร์ไพรส์ตลอดที่คอนเสิร์ตน้องเจมส์เดี๋ยววันนี้